รุ่นก่อนสร้างภาระก็เช่นรุ่นก่อนเนี่ยทำบัญชีไม่ถูกต้องเงินเข้าบริษัทร้อยจริงแต่ว่าเข้าในลักษณะสามสิบเป็นรายได้สมมุติแล้วก็อีกเจ็ดสิบก็เป็นเงินกู้กรรมการนะครับราชการหรือกรมสรรพากรไม่สงสัยเหรอเขาสงสัยนะว่ากรรมการเนี่ยเอาเงินจากไหนมาเจ็ดสิบผู้ถือหุ้นเอาเงินจากไหนมาเจ็ดสิบปล่อยปล่อยกู้นะครับธุรกิจไหนที่ขายสินค้าและเป็นเงินสดโอกาสรั่วไหลในเชิงของบัญชีและภาษีมีสูงเอาบาร์โค้ดมาติดเอา คิว อาร์ code มาใช้เนี่ยรุ่นเก่าๆอากงบอกไม่ได้เถ้าแก่บอกไม่ได้เพราะว่าไม่ถนัดถนัดนับมือใช้แมนนวลบางบางบ้านเนี่ยบางบ้านยังใช้ลูกคิดอยู่เลยซึ่งไม่ได้ผิดอะไรนะครับ